สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง MM_Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมลูกคริสไร้หนามเพาะเมล็ดอายุประมาณ สาม เดือนนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมกันเลยนะครับ แทนแทนแทนนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นคริสไร้หนาม จะออกหน้าตาประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ
อืมอันนี้
นี่
กิน
ไร้หนามนะครับ อันนี้ไร้หนาม อันนี้ไร้หนาม ไร้หนาม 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 ไร้หนามนะครับ ได้ไร้หนามเยอะเลยนะฮะ นี่ ส่วนไอ้ธรรมดาก็มีนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่นะครับ เนี่ยแบบธรรมดา ยิมโนธรรมดาก็มี แล้วก็เนี่ยกลมๆเนี่ยแบบไม่มีหนามก็คือไร้หนามนะครับ กลมๆนี่เพียบเลยนะครับ เพียบเลย นี่นะครับ เนี่ย เนี่ย นี่นะครับ มีนะครับ มีไร้หนามเพียบเลยนะครับ พอตนี้นะครับ มีพอตเดียว วันนี้โชว์พอตเดียว เพราะว่าหาไม่เจอแล้ว หมดนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่สามเดือนนะครับ ได้เท่านี้นะครับ ก็รอแยก แยกได้แล้ว เดี๋ยวเราก็แยกเฉพาะไร้หนามออกไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้แยกด่างกันนะครับ ใช้ฟอสเฟตนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นชัดๆกันนะครับ นะครับ ดู ดูนะครับ จึ๊บ อ้าว ไม่ไป จึ๊บ ไม่ไป ไปแล้วนะครับ จึ๊บ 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 นะครับ ทำเพลินๆนะครับ หายใจเข้า หายใจออกนะครับ ยาวๆนะครับ ท่องไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ เดี๋ยวก็จะได้เยอะเองนะครับ
กล้องทำไม
แบบเพลินๆนะครับ บาง บางทีกลัวเบื่อเนาะ กลัวตัวเองเบื่อ <laughs> ก็นั่งท่องไป ถอนไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ
นั่งเปิดดูอะไรก็ได้
นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ เยอะเลยนะครับ ดู อันนี้ อันนี้ที่แยกแล้วนะ อันนี้ที่ ที่ถอนแล้ว ถอนอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ นะครับ ถอนอย่างนี้ไปแล้ว ได้ ได้ไปหลายอันแล้วนะครับ เหลือ เหลือเยอะนะฮะ เหลือเยอะ นี่ เดี๋ยวถอนกันเพลินๆนะ ถอนกันเพลินๆ นี่ในโดมนี้ก็มี ชับ ว้าว โอ้ มันเยอะแท้เนาะนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันอีกที อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ